เข้ามา
นี่ประวัติผมครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อเล็กนรินทร์ครับ อายุ 58 ปีครับ
หยุดหยุดหยุดอายุ58 ยังเคยมีลูก2
ครับ
คน
ครับ
เคยเป็นเจ้านายด้วย
ครับ
คุณคิดว่าบริษัทเนี่ยจะรับคุณไหม
ผมอยากทดลองงานดูครับ
ออกไป
ครับ ขอบคุณครับ
กลับมา ไม่มีบริษัทไหนจะรับคุณหรอก คุณอายุมากไป จบม.ปลาย ต้องดูแลที่บ้านอีกนะ คุณยังเคยเป็นเจ้านาย จริงๆแล้วอะชื่อของคุณอะฉันเคยผ่านหูมาก่อน การกระทำของคุณอะทำให้ฉันเปลี่ยนใจ
ขอบคุณครับ
ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งของคุณเท่าไหร่
เดือนละ10,000ครับ
งั้นฉันให้30,000
ฮะ
พรุ่งนี้มาทำงานได้เลย
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ